ล้วดเลยนะนี่นะคนเข้ากันที่ดีแล้วก well ็ชมชอนแล้วก็เแม่มาปล่ตัวจเลอเอาแม่เแยกใส่งแม่เสาชุดนี้แม่มาทั้งนั้นเลยภาอันนี่แม่ลงครับ นี่น um ี่ต enfin ัวนี้นี่ตัวขนาดนี้สิบห้าวันมาดูได้นี่นี่ออกไปไหมเอาคืนนเอาไปใส่กระมังไหนไว้กระมังนี้เออเอาเอาใส่กระมังเก่าตัวเบลเลอร์เลยเออตัวเบลเลอเลยอ๋อนี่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 ตัวตัวอ้เนี่ยตัวน้อยเนี่ยครับครับเพราะเอาแม่โอขนาดยังไม่ได้แยกแม่ออกนะเอออันนี้แม่มันเอ่ะแม่มัน เ็ดใต้เขาใช้สักคูครับันรบอกให้ใส่ถุงมือที่มันไม่ใส่แล้วมีอะไรใช่ไหมมีเป็นไรครับบางคนเขากลัวเขามันกัดกับใส่กัดด้วยเหรอกัดครับอีกสิกสิบห้วันเดือนนึ่งพอดีแล้วก็ นกน้ำแข็งเอานกน้ำแข็งเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ผมฟังหน่อยนะเดี๋ยวฟังเตรียมดอกบัวแล้ว f a c e b o o อะไรเสียเสียวหนูพ้กเพราทำทงานเลย ไม่ย่ายมากหน่อยครับเขาต้องหั่นนานหน่อยใช่มีอะไรบ้างในี่ยลาบป่ะคะมีหอมก้อยอะไรปัดก้างคิดว่าจะลาอ๋อเอาเลยใช่ไหมเก็บขั้วโอ้โหน่ากินว่ะเสียน่ากินอ่ะนั่นอ่ะเพชรจัดจานหน่อยอ่ะน่ะมันสุกแล้วมันก็น่าชิมเนาะอยากจะชิมไอ้ที่ลวกๆั้วป้าใหญ่อะทอด อันนี้จะเป็นสายดื่มอันนั้นจะเป็นสาแบบกินเลยดิเมี่ยงก็ได้ฮะอ้ยข้ามันุกไมติรไม่ใช่เล้าหรอกดดั้วที่ลองหรือยังอ่ะลองแล้วย่ครับมันก็มีทมดอย่างเดียวมดแล้วการอีนี่ได้ครับแล้วการมดม่ให้ขึ้นกินลูกมันนะเห็นนั้นแหละ การเลี้ยงก็ไม่ยากพอลงก็มังเสร็จปุ๊บสิบห้าวันเราถ้งมาดูทีครับเปิดดูน้ำน้ำจะแห้งไหมหรือหัวหานหมดถ้าว่าหัวหานหมดก็เปลี่ยนอีกสิบห้าวันจับไดี๋ยวล้ชุดนี้ถ้าอีกชุดหลังสิบห้าวันจับตรงวิธีการจับครับเราก็มังคว่ำเลยครับนะนคว่ำใส่กระด้งอะ่ะบุ๊บเพราะว่าถ้าเราไปคุยมันถ้าตัวน้อยมันจะตายเราต้องคว่ำเลยครับมีก็ พราะมันยังไม่ได้ออกจากพวกเยื่อพวกาหัวห่านมันใช่ไหมมันก็ช่วยกันหุ้มแล้วแต่วันก็ไม่เห็นตายนะ,ะเก็บพอเราจับออกไปแล้วไอ้พวกเยื่อพวกขยะอะไรพวกนี้เราไปไหนเราก็ตากแดดไว้ก็ได้ครับตากแดดไว้พอแห้งก็ใส่ถุงไว้ไปปลูกต้นมงคนไม้ไปใส่พวกต้นมงต้นไม้งามอีกอะอใช้ได้ทุกอย่างนะพี่มนันอะฮะฮ้มันอะนี่ก็จะเอาไปใส่ตน้นขม,ม่วงไง ในไรนะมีประโยชน์ทุกอย่างครับครับแล้วอายุประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครับขายได้ละจับจำหน่ายได้เลยครับราคากิโลเท่าไหร่ที่ขายออกไปสองร้อยครับกิโลละสองร้อยครับเรามีเพียงพอไหมไม่พอครับก็ถือว่าตลาดก็โอเคอยู่โอเคครับโอเคครับถ้าคนจะมาเรียนรู้มาดูเรายินดีไหมดีครับยินดีสอนให้เลย บอกเลยทําวิธีเลี้ยงอยากจะให้เลี้ยงกันได้หลายคนมันแบบมันก็เป็นงานอันนี้เนี่ยจะหักสบายแล้วแค่ว่าเราลงก็มาปุ๊บไปทําอย่างอื่นได้เยอะม่ต้องสนใจละอีเนี่ยอีสิบห้าวานันเราถึงมาดูแค่นะั้น